เช้าวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้านอันฟูหมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำแดงที่เคยเงียบสงบ และสงัดอยู่ดีๆ ก็ถูกปั่นป่วนด้วยข่าวลือประหลาดข่าวนั้นเริ่มจากเรื่องที่ดูเหมือนจะธรรมดามากคุณนายเหงียนทีเหลวอายุ หกสิบ ปี เป็นม่ายมากว่า ยี่สิบ ปีถูกหลานชายพาไปสถานีอนามัยสังคม เพราะเวียนหัวคลื่นไส้ และปวดหน่วงท้องน้อยคุณนายเหลียวโดย ปกติแข็งแรงทำสวน และไปตลาดขายผักทั้งปีไม่เคยป่วยหนัก เพราะแบบนั้นทุกคนจึงคิดว่าแค่เป็นหวัดหรือปวดกระเพาะ แต่เมื่อหมอให้เจาะเลือดและอัลตราซาวด์ห้องตรวจเล็กๆของสถานีอนามัยก็เงียบกริบผลออกมาว่า คุณนายกำลังตั้งครรภ์ประมาณ สิบสอง สัปดาห์เรื่องนี้ทำให้ทั้งเจ้าหน้าที่ และตัวคุณนายเหลียวช็อกตายค้างอายุ หกสิบ ปีหมดประจำเดือนไปกว่า สิบ ปีแล้วการที่ท่านจะท้องได้นั้นแทบเป็นไปไม่ได้ยิ่งแปลกกว่านั้นท่านอยู่ตัวคนเดียวกับลูกชายคนเดียวชื่อเจินวันฮุงอายุ สามสิบห้า ปีในบ้านชั้นเดียวปลายซอยไม่มีผู้ชายคนไหนแวะเวียนมาบ่อยๆ บ่ายวันเดียวกันเมื่อข่าวลือในหมู่บ้านอันฟูแพร่กระจายไปหมดรถกระบะสีขาวของตำรวจอำเภอดองอันก็จอดเงียบๆหน้าบ้านคุณนายเหลียวบนรถมีนายตำรวจสืบสวนสามนายลงมาไม่พูดอะไรแค่แลกสายตากันเร็วๆพวกเขารู้ว่านี่เป็นคดีที่อ่อนไหวมากเกี่ยวกับศีลธรรมกฎหมาย และอาจระเบิดเป็นข่าวใหญ่ถ้าปล่อยออกไปเร็วเกิน บ้านคุณนายเหลียวอยู่ท้ายถนนดินผนังปูนลายหลังคางอดเก่ามีราเขียวประตูไม้ปิดไม่สนิทเสียงหมาร้องดังก้อง ฮุงลูกชายกำลังนั่งอยู่ขั้นบันไดมือถือบุหรี่ แต่ยังไม่ได้จุดสายตาเขาดูสับสนเล็กน้อยเมื่อเห็นตำรวจ เราขอพบคุณนายเหงียนทีเหลียวและคุณเจินวันหุงเพื่อทำงานนายตำรวจสืบสวนคนหนึ่งพูดเบาแต่หนักแน่นคุณนายเหลียวเดินออกมารูปร่างผอมผมงอกยุ่งเหยิงท่านเดินไปเกาะประตูเหมือนหาที่พึ่งสายตาเหนื่อยล้า มีความกลัวแต่ก็เหมือนพยายามซ่อนอะไรบางอย่าง ในบ้านเล็กๆตำรวจเริ่มทำบันทึกคำถามแรกดูเหมือนง่ายคุณรู้ไหมว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ประมาณสิบสองสัปดาห์ฉันฉันไม่รู้ฉันคิดว่าเป็นโรคกระเพาะเสียงท่านสั่นพวกเขาถามต่อช่วงนี้มีใครแวะมาช่วยเหลือ หรืออยู่ด้วยบ่อยๆไหม ไม่มีมีแต่ไอ้หุง ท่านก้มหน้ามือบิดชายเสื้อแน่นสายตานายตำรวจหยุดอยู่ที่หุงเขานั่งกอดอกหลบสายตาดูทั้งท้าทายและกังวล เมื่อถูกถามเรื่องชีวิตประจำวันหุงตอบห้วนห้วน ผมทำนาเย็นกลับบ้านไม่มีอะไรจะพูดนายตำรวจอีกคนสังเกตพฤติกรรมเงียบๆเห็นหุงคอยเหลือบตามองแม่เป็นระยะเหมือนรอสัญญาณนี่เป็นสัญญาณที่มักพบในคนที่กำลังปิดบังความจริงตำรวจตัดสินใจขอตัวอย่างเลือดทั้งคุณนายเหลียว และหุงเพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ ตอนแรกหุงปฏิเสธอย่างรุนแรงอ้างว่า เป็นเรื่องไร้สาระไม่จำเป็นแต่หลังจากอธิบายว่านี่เป็นขั้นตอนบังคับเขาก็ยอมอย่างไม่เต็มใจ สามวันหลังเก็บตัวอย่างห้องนิติเวชตำรวจจังหวัดทำผลตรวจ ดี เอ็น เอ เสร็จเอกสารปิดผนึกในซองสีเหลือปิดตราแดงส่งตรงไปที่โรงพักอำเภอดองอันไม่มีใครในทีมพูดออกมาแต่ทุกคนเข้าใจกันถ้าผลเป็นอย่างที่สงสัยคดีนี้ จะไม่ใช่แค่เรื่องหมู่บ้านแต่จะเป็นข่าวดังทั้งประเทศเช้าวันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกปรอยๆในห้องทำงานร้อยตำรวจเอกเลมันหัวหน้าทีมสืบสวนเปิดซองต่อหน้าลูกทีมสามคนบรรทัดตัวพิมพ์ชัดเจนเย็นเยียบ ผลการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ พบว่าบุคคลชายเจินวันฮุงมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดในฐานะบิดากับทารกในครรภ์ของบุคคลหญิงเงียนที่เหลียว บรรยากาศในห้องหนักอึ้งเหมือนมีก้อนหินทับอกนายตำรวจหนุ่มคนหนึ่งกลืนน้ำลายโอ้โหจริงด้วยทันใดนั้นแผนเรียกตัวฉุกเฉินก็เริ่มขึ้นพวกเขาไม่บุกจับทันที เพราะต้องการให้คุณนายเหลียวให้ความร่วมมืออธิบายรายละเอียดพร้อมประเมินว่าถูกบังคับหรือสมัครใจ ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการกำหนดข้อหาการเรียกตัวเป็นความลับบ่ายวันนั้นชุดทำงานไปบ้านคุณนายเหลียว โดยอ้างว่ามาเพิ่มข้อมูลตรวจสุขภาพ เพื่อไม่ให้ใครสงสัยฮุงดูหงุดหงิดแต่ก็ตามแม่ไปโรงพักอำเภอ ในห้องสอบสวนนายตำรวจวางซองผล ดี เอ็น เอ กำลงบนโต๊ะไม่พูดอะไรสายตาจ้องฮุง คุณอยากพูดเองก่อนไหมก่อนที่เราจะเปิดเผยฮุงเงียบไหล่สั่นเล็กน้อยครู่หนึ่งเขายิ้มเยาะ พวกคิดอะไรก็ตามใจผมไม่พูดอะไรทั้งนั้น นายตำรวจค่อยๆเปิดซองอ่านผล ดี เอ็น เอ ทีละคำเมื่ออ่านจบคุณนายเหลียวทรุดตัวลงกับโต๊ะมือสั่นเทาหุงหน้าซีดแต่ตะโกนทันทีไม่ใช่แน่นอนว่าพวกนายทำผิดตรวจแบบนี้ก็แต่งได้การปฏิเสธอย่างรุนแรงยิ่งทำให้ตำรวจสนใจนายตำรวจถามตรงๆแล้วคุณอธิบายยังไงที่ไม่มีผู้ชายคนอื่นอยู่กับท่านเลยฮุงกำหมัดแน่น ไม่ตอบเช้าวันต่อมาในห้องสอบสวนหมายเลขสองโรงพักอำเภอดองอันมีแค่สามคนคุณนายเหงียนที่เหลียวนายตำรวจร้อยตำรวจเอกเลมัน และเจ้าหน้าที่จิตวิทยายิงบรรยากาศเงียบมีแต่เสียงนาฬิกาเดินติ๊กต๊อกต๊อกคุณนายเหลียวนั่งตัวเกรงมือกำชายเสื้อสีน้ำตาลสายตาแดงก่ำเจ้าหน้าที่จิตวิทยาวางน้ำแก้วหนึ่งเบาๆป้าเหลียววันนี้เราไม่บังคับอะไรป้าแค่เล่าที่อยากเล่าเราอยู่ตรงนี้เพื่อฟัง ตอนแรกท่านเงียบแต่เมื่อร้อยตำรวจเอกเลมันค่อยๆวางผล ดี เอ็น เอ กำลงสายตาท่านเหมือนแตกสลายน้ำตาไหลพรากสางอสะอื้น ฉันฉันไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ฉันพยายามขัดขืนมาตลอดช่วงที่เหงา ท่านเล่าว่าสามีเสียตั้งแต่ฮุงอายุสิบห้าปีนับจากนั้นแม่ลูกสองคนพึ่งพากันท่านทำทุกอย่างเลี้ยงลูกให้เรียนจบมัธยม แต่ฮุงทิ้งเรียนไปทำงานก่อสร้างกับเพื่อนแล้วติดการพนันเป็นหนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮุงกลับบ้านมือเปล่าอารมณ์แปรปรวนพอเมาแล้วทุบข้าวของด่าทอแม่ไม่มีใครในหมู่บ้านช่วยเพราะคิดว่าเป็นเรื่องในบ้าน ตั้งแต่ไอ้หมอนั่นกลับมาฉันไม่กล้าไปไหนไกลกลัวทิ้งบ้านไว้มันจะก่อเรื่องท่านสะอื้น คืนวันหนึ่งในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศหนาวเหน็บคุณนายเหลียวกำลังนอนหุงเคาะประตูว่าท่านไฟดับขอยืมไฟฉายพอท่านหันไปหยิบหุงก็ผลักประตูเข้าไปท่านตัวสั่น ฉันร้องแต่ดึกแล้วบ้านอยู่ท้ายซอยไม่มีใครได้ยินมันจับฉันไว้ปากเหม็นเหล้า ท่านหยุดมือสั่นระริกเจ้าหน้าที่จิตวิทยาพยักหน้าให้หยุดได้ถ้าท่านเหนื่อยแต่ท่านยังเล่าต่อฉันคิดว่าแค่ครั้งเดียวแต่หลังจากนั้นมันเหมือนกลายเป็นคนอื่นทุกสองสามวันก็หาเหตุมาหาฉันฉันกลัวและอับอายไม่รู้จะไปบอกใคร บ่ายวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อพระอาทิตย์เพิ่งลับหลังต้นไผ่หัวซอยรถตำรวจอำเภอดองอันหลายคันก็แล่นเข้าถนนดินไปยังบ้านท้ายซอยของคุณนายเหลียวแสงไฟหน้ารถสาดใส่ กำแพงลายทำให้บรรยากาศที่เคยเงียบสงบกลายเป็นตึงเครียดหายใจไม่ออก ฮุงกำลังนั่งหน้าบ้านมือถือกระป๋องเบียร์ตาไร้ชีวิตพอได้ยินเสียงรถก็ขมวดคิ้วลุกขึ้นแต่ยังไม่ทันโต้ตอบตำรวจสามนายก็เดินตรงเข้าไป เจินวันฮุงเรามีหมายกักตัวคุณเพื่อสอบสวนในข้อหาข่มขืน และร่วมประเวณีระหว่างญาติ ร้อยตำรวจเอกเลหมันอ่านชัดเจนทุกคำฮุงยิ้มเยาะเสียงท้าทายใส่ร้ายกันอีกทั้งหมู่บ้านรู้ว่าผมกับยายแก่เป็นแม่ลูกพวกคิดว่าผมโง่หรือไง ตำรวจอีกนายเข้าไปใส่กุญแจมือทันทีเสียงเหล็กดังลั่นฮุงดิ้นรนตะโกน ปล่อยผมพวกจะใส่ร้ายผมเหรอชาวบ้านแห่กันมาเสียงตะโกนของฮุงดึงดูดคนหลายสิบคนตั้งแต่แม่ค้าขายผักชาวนาเด็กๆที่อยากรู้อยากอยากเห็นทุกคนวิ่งมาดูบรรยากาศเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและโกรธแค้น ไอสัตว์นรกผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งตะโกนโถเวนคุณทวดคนหนึ่งส่ายหน้าประสานมือเหมือนอ้อนวอนอะไรบางอย่างบางคนโกรธจนขว้างก้อนดินใส่หุง แต่ถูกตำรวจห้ามไว้บางคนยืนนิ่งสายตาผสมความสงสารเมื่อมองคุณนายเหลียวที่ยืนตัวเกรงมุมลานมือกอดผ้าข้าวม้าผืนเก่าหน้าซีดขาวเพื่อนบ้านคนหนึ่งเข้าไปใกล้พูดเบาๆ ทำไมไม่บอกใครแต่แรกถ้าบอกแต่แรกนะคุณนายเหลียวแค่ส่ายหน้าไม่พูดอะไร เมื่อถูกนำตัวออกจากหมู่บ้านฮุงถูกดันขึ้นรถยังหันกลับมามองแม่ตาแดงก่ำไม่มีใครรู้ว่าสายตานั้นมีความเกลียดมากกว่า หรือแค่ความกลัวโทษจำคุกรถแล่นจากไปทิ้งฝูงชนที่ยังคุยกันครึกครื้นไว้ข้างหลังเสียงซุบซิบดังไปทั่วซอย ในห้องสอบสวนหมายเลขสามไฟนีออนสาดลงใบหน้าเจินวันฮุงเผยรอยย่นลึกที่หางตาแม้อายุแค่สามสิบห้าข้อมือยังถูกใส่กุญแจล็อกกับโต๊ะเหล็กเย็นบรรยากาศเหม็นกลิ่นบุหรี่ และกลิ่นอับของแฟ้มเก่านายตำรวจเปิดเครื่องบันทึกเสียงเสียงนิ่งๆ คุณฮุงเราต้องการให้คุณให้การเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคุณนายเหงียนที่เหลียวคุณรู้ผล ดี เอ็น เอ แล้วใช่ไหมฮุงเอนหลังพนักก้าวฝ้ายยิ้มเยาะรู้แต่พวกนายก็รู้แล้วยังจะถามนายตำรวจเคาะปากกาเบาๆอยากฟังจากปากคุณกี่ครั้งสมัครใจหรือบังคับฮุงเงียบครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจเสียงต่ำลง ตอนแรกผมบังคับเดือนธันวาคมปีที่แล้วผมเมาบ้านมีแค่สองคนผมไม่รู้ตอนนั้นสมองคิดอะไรแต่หลังจากนั้นแม่ไม่ขัดขืนอีก นายตำรวจขมวดคิ้ว ไม่ขัดขืนเพราะกลัวคุณหรือยอมรับฮุงรีตายิ้มมุมปาก ผมเป็นลูกชายคนเดียวของแม่แม่รู้ว่า ต้องการผมผมก็ต้องการแม่พวกคิดว่าผมวิปริตก็ได้แต่ตอนอยู่กับแม่ผมรู้สึกสงบกว่าผู้หญิงคนไหนคำพูดทำให้ห้องเย็นเยือกนายตำรวจเหงียนวันตินที่เคยคลุกคลีคดีร่วมประเวณีญาติมานับไม่ถ้วนยังอดขนลุกไม่ได้เขาถามต่อคุณรู้ไหมว่านี่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงไม่สามารถอ้างว่าต้องการกันหรือสมัครใจได้ฮุงหัวเราะ ผมรู้แต่พวกนายไม่มีวันเข้าใจ แม่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อผมตอนนี้ผมแค่ตอบแทนความรักในแบบอื่นคนนอกดูถูกผมหมด แต่ในบ้านแม่ไม่เคยดูถูกนายตำรวจจดว่าผู้ต้องหามีแนวโน้มแก้ตัวให้พฤติกรรมมีความเข้าใจกฎหมายบิดเบือนต้องส่งตรวจจิตเวชเมื่อถูกถามเรื่องเด็กในครรภ์ฮุงพูดเรียบ แม่บอกขาดประจำเดือนผมคิดว่าอายุขนาดนี้คงไม่มีอะไรถึงขั้นคิดจะพาไปทำแท้งแต่แม่กลัวคนรู้ก็เลยเงียบ นายตำรวจสั่งบันทึกเวลาความถี่ และสถานการณ์แต่ละครั้งรายละเอียดที่ฮุงเล่าแบบตรงๆไม่มีอายทำให้คนบันทึกต้องกลืนน้ำลายค่ำคืนวันที่สิบเก้าพฤษภาคมหมู่บ้านอันฟูจมอยู่ในหมอกบางๆภายในบ้านชั้นเดียวคุณนายเหงียนที่เหลียวนั่งข้างโทรศัพท์บ้านเครื่องเก่าแสงไฟสีเหลืองสาดลงใบหน้าตอบตามแดงก่ำเพราะร้องให้นาฬิกาชี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีท่านสันเทาค่อยๆกดเบอร์ที่คุ้นเคยแต่ไม่ได้โทรนานหญิงเสียงแหบรับสาย พี่เหลียวโอ้ยดึกแล้วโทรมาทำไมคุณนายเหลียวสะอื้นลินพี่ทนไม่ไหวแล้วไอ้หมอนั่นโดนจับแล้วคนชื่อลินเงียบครู่หนึ่งแล้วถามเบาๆเรื่องนั้นจริงเหรอทั้งหมู่บ้านเขาลือว่าพี่กับไอ้หุง คุณนายเหลียวร้องไห้โฮหลังจากพยายามสงบสติท่านเริ่มเล่าเรื่องที่ไม่เคยบอกใครมากว่าสามสิบปีวัยเด็กที่ถูกความมืดกลืนกินท่านเล่าว่าตอนหุงอายุแปดขวบครอบครัวอยู่ซอยยากจนแถบชานเมืองสามีท่านคือคุณเจินวันฟุกเป็นช่างก่อสร้างแต่ติดเหล้าหนักพอเมาก็ตีทั้งเมียทั้งลูกคืนหนึ่งฤดูหนาวท่านไปขายผักตลาดกลางคืนทิ้งหุงไว้กับพ่อพอกลับมาพบหุงซ่อนใต้เตียงหน้าซีดกางเกงเลอะ ฉันถามมันร้องไห้บอกว่าพ่อทำเลวตอนนั้นฉันไม่เชื่อแต่หลังจากนั้นหลายครั้งฉันจับได้ว่ามันเข้าไปในห้องเด็กตอนดึกท่านตัวสั่นเสียงสั่นเครือฉันเคยคิดจะพามันหนีแต่ไม่มีเงินฉันทำได้แค่เฝ้าดูปกป้องด้วยการนอนด้วยกันแต่การทำแบบนั้นกลับทำให้มันโตมา โดยมีมุมมองบิดเบี้ยวต่อขอบเขต คนฟังปลายสายช็อกมากคุณลินเงียบยาวเสียงคุณนายเหลียวสั่น ทุกอย่างอาจเริ่มจากตอนนั้นมันไม่รู้จักรักใครนอกจากแม่ มันเคยบอกว่าแม่เป็นคนเดียวที่ไม่ทำร้ายลูกแต่สุดท้ายมันก็เปลี่ยนความรักนั้นเป็นอย่างอื่น ลินแน่ พี่ต้องบอกตำรวจถ้าไม่บอกเขาจะมองมันแค่เป็นไอ้โรคจิตน่ารังเกียจไม่เข้าใจสาเหตุลึกๆเช้าวันที่ยี่สิบพฤษภาคมท้องฟ้าสีเทาคุณนายเหลียวสวมเสื้อกันหนาวเก่าสวมหมวกปิดเกือบทั้งหน้านั่งรถโดยสารจากหมู่บ้านอันฟูขึ้นเรือนจำอำเภอดองอันในมือมีถุงเสบียงเสื้อผ้าสองสามชุดยาเส้น และอาหารแห้งเมื่อก้าวผ่านประตูเหล็กใหญ่เสียงล็อกดังแกรกเหมือนมีดกรีดใจท่านถูกพาไปห้องเยี่ยมห้องยาวกั้นด้วยกระจกหนาสองฝั่งมีเก้าอี้พลาสติกสีจางตรงโต๊ะมีโทรศัพท์สำหรับคุยผ่านกระจก วินาทีที่เผชิญหน้าฮุงเดินออกมาจากฝั่งตรงข้ามสวมชุดนักโทษสีเขียวซีดผมยุ่งหน้าตอบแต่ตายังเย็นชาเขาดึงเก้าอี้หยิบโทรศัพท์พูดทันทีที่เอี้ยมติดหู แม่มาทำไม คุณนายเหลียวกำถุงเสบียงแน่นเสียงสั่น แม่อยากรู้ว่าทำไมทำไมลูกถึง ฮุงตัดบทด้วยรอยยิ้มเยาะแม่รู้อยู่แล้วว่าทำไมตลอดชีวิตนี้แม่เป็นคนเดียวที่อยู่ข้างลูกตอนพ่อทำกับลูกแม่เงียบแม่คิดว่า ลูกจะลืมเหรอแม่นั่นแหละ ที่สร้างลูกให้เป็นแบบทุกวันนี้คุณนายเหลียวหน้าซีดมือถือโทรศัพท์สั่น แม่ แม่เงียบเพราะกลัวแม่ไม่อยากเสียลูกคำสารภาพทำให้ท่านตายค้าง ฮุงเอนหลังเสียงชาแต่เหมือนมีดกรีดเส้นประสาท แม่รู้ไหมลูกในท้องนั่นไม่ใช่คนแรกที่ลูกอยากให้อยู่ต่อปีที่แล้วลูกมีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เธอทิ้งไปตอนรู้ว่า ลูกไม่ปกติลูกคิดว่าถ้าแม่คลอดลูกให้ลูกลูกจะมีเด็กที่ไม่ทิ้งลูกไปไหน คุณนายเหลียวจ้องลูกชายตาไม่ว่างน้ำตาไหลยาวแต่พูดไม่ออกฮุงพูดต่อเกือบกระซิบเด็กคนนั้นคือวิธีที่ลูกจะผูกแม่ไว้กับลูกตลอดไปลูกรู้ว่า แม่จะไปทำแท้งแต่ลูกใส่ยานอนหลับลงในช้อนแม่ เพื่อให้แม่เพลียไปไหนไม่ได้แม่คิดว่าแค่แก่ฝนตกหนักคืนวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมตีลงหลังคากระเบื้องเก่าของบ้านคุณนายเหลียวนาฬิกาชี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีท่านนั่งนิ่งข้างโต๊ะไม้เก่า ตาจ้องโทรศัพท์ความหนาวจากพื้นปูนซึมขึ้นเท้าแต่ความหนาวในใจเย็นกว่ามากสุดท้ายท่านสั่นเทากดเบอร์นายตำรวจเหงียนวันตินเสียงเขาดังขึ้นหลังจากกริ่งไม่กี่ครั้งอโลผม ท่านกลืนน้ำลายแล้วพูดเบาน้องตินฉันอยากให้การเพิ่มเรื่องฮุงแต่ต้องสัญญาว่าจะเก็บบางอย่างเป็นความลับอย่างน้อยจากชาวบ้าน เขาหยุดนิดหนึ่งแล้วตอบป้าพูดมาเราจะเก็บความลับให้มากที่สุดแต่ป้าต้องเข้าใจว่าในแฟ้มคดีทุกอย่างต้องบันทึกความจริงที่ถูกฝังมานานกว่าสามสิบปีท่านสูดหายใจลึกเสียงสั่น ฮุงไม่ใช่แค่ลูกชายโรคจิตมันเป็นเหยื่อตอนอายุแปดขวบมันถูกพ่อแท้ๆล่วงละเมิดฉันรู้แต่ไม่กล้าพอจะแจ้งฉันกลัวสามีแก้แค้นกลัวชาวบ้านนินทา นายตำรวจตินกำปากกาแน่นเสียงเข้มขึ้น เรื่องนี้ป้ามีหลักฐานหรือพยานไหมไม่มีมีแค่ความทรงจำและคนเดียวที่ฉันเคยเล่าให้ฟังคือน้องสาวสามีที่ยังมีชีวิตอยู่ และฮุงไม่เคยลืมอาจเป็นเพราะอย่างนั้นมันถึงมองความรักในครอบครัวด้วยเลนส์ที่บิดเบี้ยวเด็กในท้องไม่ใช่เพราะฉันต้องการฉันตั้งใจไปทำแท้งตอนยังไม่ถึงห้าสัปดาห์แต่ฮุงใส่ยานอนหลับในช้อนฉันนอนหมดสติเกือบวันพอตื่นก็สายเกินไปแล้วฉันกลัวกลัวชาวบ้านกลัวตัวเองเลยเงียบนายตำรวจตินถามต่อป้ารู้ไหมว่ามันทำแบบนั้นเพื่ออะไรท่านสะอื้น มันบอกว่าอยากผูกฉันไว้กับมันตลอดไปมันกลัววันหนึ่งฉันจะทิ้งมันเหมือนคนอื่นมันเคยถูกแฟนทิ้งคนที่มันเคยเชื่อใจนอกจากฉันทิศทางการสืบสวนใหม่เมื่อวางสายนายตำรวจตินจดทันที เพิ่มประเด็นแรงจูงใจอาชญากรรมเกี่ยวกับบาดแผลจิตใจตั้งแต่เด็กมีความเป็นไปได้ที่ผู้ต้องหาควบคุมพฤติกรรมไม่ได้เพราะความหมกมุ่นถูกทิ้ง เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมรถตำรวจอำเภอดองอันจอดหน้าสถาบันนิติจิตเวชกลางที่เถิงตินท้องฟ้ามืดครึ้มลมพัดหวิวตามทางเดินยาวฮุงถูกใส่กุญแจมือเดินลงจากรถด้วยสายตาเรียบเฉยจนน่ากลัว นายตำรวจตินเดินตามหลังในหัวยังวนคำพูดของคุณนายเหลียวเมื่อคืนมันเป็นเหยื่อไม่ใช่แค่คนร้ายขั้นตอนเข้มงวดก่อนเข้าพื้นที่ตรวจฮุงถูกเปลี่ยนเป็นชุดคนไข้สีเทาต้องทิ้งของใช้ส่วนตัวทั้งหมดห้องแรกเป็นห้องสัมภาษณ์ที่แพทย์เลทีไฮผู้เชี่ยวชาญมากกว่า ยี่สิบ ปีนั่งตรงข้ามแพทย์ถาม คุณรู้ไหมว่ามาที่นี่ทำไมฮุงยิ้มบาง เพื่อดูว่าผมบ้าขนาดไหนแพทย์จดเร็วแล้วถามต่อคุณฝันถึงอดีตบ่อยไหมฝันเรอผมไม่ฝันผมจำได้ชัดทุกอย่างกลิ่นเหล้าของไอ้คนนั้นเสียงล็อกประตู และเสียงแม่ร้องไห้หน้าห้องแต่ไม่กล้าเข้าแบบทดสอบจิตวิทยาฮุงทำแบบทดสอบหลายชุดตรวจความจำปฏิกิริยาทางอารมณ์ระดับการรับรู้ขอบเขตจริยธรรมในแบบวาดภาพครอบครัวเขาวาดบ้านเล็กๆมีแค่สองคนผู้หญิงคนหนึ่งกับเด็กชายยืนใกล้กันมากไม่มีใครอีกแพทย์ให้ถาม แล้วพ่อของคุณละ่ะ ฮุงไม่ตอบแค่ใช้ปากกาขีดพื้นที่ว่างจนกระดาษขาด ผลเบื้องต้นสามวันต่อมารายงานเบื้องต้นระบุว่าฮุงไม่เป็นโรคจิตเภทหรือสูญเสียสติ แต่มีอาการผิดปกติบุคลิกภาพแบบหมกมุ่นกลัวถูกทิ้ง Abandonment Anxiety Disorder และบุคลิกภาพพึ่งพิง Dependent Personality Disorder ร่วมกับบาดแผลทางเพศในวัยเด็กปัจจัยเหล่านี้ ทำให้เกิดความต้องการครอบครองสุดโต่ง โดยเฉพาะกับคนที่เขามองว่าเป็นที่พักพิงเดียวคือแม่แท้ๆบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมท้องฟ้าหมู่บ้านอันฟูยังมืดครึ้มเมฆเทาทับถมหลังคาบ้านเตี้ยของคุณนายเหลียวเสียงไก่ขันปนกับเสียงเด็กเล่นปลายซอย แต่ในบ้านนั้นบรรยากาศหนักอึ้งเหมือนก่อนพายุนายตำรวจตินเดินเข้ามามือถือแฟ้มหนาหน้าตาจริงจังเขานั่งเก้าอี้ไม้หน้าบ้านพูดตรงๆป้าเหลียวศาลนัดพิจารณาคดีเบื้องต้นของฮุงแล้วป้าต้องมาเป็นพยานหลักคุณนายเหลียวตัวสั่นมือประสานกันฉันขอไม่ไปได้ไหมฉันกลัวชาวบ้านมองฉันเหมือนคนน่ารังเกียจ ตินพูดหนักแน่น ป้าเป็นพยานคนเดียวที่จะช่วยให้เห็นแรงจูงใจ และบริบทของคดีถ้าไม่มีคำให้การของป้าหุงจะถูกมองแค่เป็นไอ้โรคจิตไร้มนุษยธรรม และความจริงทั้งหมดเรื่องที่มันเคยเจอตอนเด็กจะถูกฝังไปคุณนายเหลียวก้มหน้าเสียงสะอื้น แต่ถ้าฉันพูดทุกคนจะรู้ว่าสามีฉันทำกับลูกแม่ฉันตายเพราะอับอายฉันไม่อยากให้ทั้งตระกูลถูกประณามเพิ่มตินวางแฟ้มลงโต๊ะมองตาท่านตรงๆป้าเงียบมาสามสิบปีแล้วความเงียบนั้นสร้างฮุงแบบทุกวันนี้ป้าอยากเงียบต่อ เพื่อให้คนจดจำป้าเป็นแม่ที่ปกปิดอาชญากรรม หรือเป็นแม่ที่กล้าพูดความจริงสักที เช้าวันที่ สอง เมษายน ห้องพิจารณาคดีศาลประชาชนอำเภอดงอันคึกคักชาวบ้านจากหมู่บ้านอันฟูมากัน แต่เช้าแห่กันหน้าประตูทุกคนอยากเห็นกับตาคดีสะเทือนขวัญที่ได้ยิน แต่คำเล่าลือบนแถวที่นั่งประชาชนมีเสียงซุบซิบ และสายตาสำรวจ นั่นคุณนายเหลียวหน้ายังปกติเลยนะ ไม่รู้วันนี้จะให้การจริงไหม วินาทีเผชิญหน้าคุณนายเหลียวถูกพาเข้าสวมเสื้อยาวสีน้ำตาลเข้มผมมวยเรียบร้อยสายตาหลบทุกคนฝั่งตรงข้ามฮุงนั่งในเขตจำเลยสวมเสื้อเชิ้ตนักโทษมือวางบนโต๊ะหน้าตาเรียบเฉยแต่ตาไม่เคยละจากแม่ ประธานศาลผู้พิพากษาเลวันไคเสียงซนมะ เชิญตัวแทนอัยการอ่านคำฟ้อง เสียงอ่านดังชัดเจน จำเลยถูกฟ้องในความผิดฐานข่มขืนตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประมวลกฎหมายอาญามีพฤติการหนัก เพราะผู้เสียหายเป็นญาติใกล้ชิดโทษอาจถึง สิบสองถึงยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต คำให้การของคุณนายเหลียวเมื่อถูกเชิญขึ้นแท่นพยานท่านสั่น แต่ค่อยๆมองตรงไปที่ผู้พิพากษาเสียงตอนแรกเบา แต่ยิ่งพูดยิ่งชัด ฉันยืนยันว่าฉันไม่สมัครใจหุงใส่ยานอนหลับในอาหารแล้ว ฉวยโอกาสตอนฉันไม่รู้สึกตัว แต่ฉันต้องพูดให้ชัดลูกฉันเคยถูกพ่อแท้ๆล่วงละเมิดตอนอายุแปดขวบฉันรู้แต่เงียบเพราะกลัว ทั้งห้องเงียบกริบมีแต่เสียงปากกาของเลขานุการศาลที่เขียนเร็วและรีบ ผู้พิพากษาถามคุณมีหลักฐานอะไรสำหรับคำให้การนี้ไหม ไม่มีมีแค่ความทรงจำและคนเดียวที่ฉันเคยเล่าให้ฟังคือน้องสาวสามีของฉัน บ่ายวันนั้นเมื่อทุกคนกลับเข้าห้องพิจารณาบรรยากาศยังหนักอึ้งทนายเจินมินกวานผู้ได้รับการแต่งตั้งให้แก้ต่างให้ฮุงลุกขึ้นปรับแว่นแล้ว เดินขึ้นแท่นเขามองตรงไปที่คณะตุลาการเสียงช้าแต่หนักแน่นเรียนท่านคณะตุลาการผมไม่ปฏิเสธว่าลูกความของผมคือคุณเจินวันฮุงได้กระทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง แต่ผมอยากให้เห็นว่าพฤติกรรมนั้นแยกไม่ออกจากบาดแผลในอดีตที่ลูกความต้องเผชิญตั้งแต่เด็กเป็นโซ่แห่งโศกนาฏกรรมต่อเนื่อง ทนายกวานเปิดแฟ้มอ่านคำให้การเกี่ยวกับการที่ฮุงถูกพ่อแท้ๆล่วงละเมิดนานสามปีตั้งแต่อายุแปดขวบ เขาเน้นว่าลูกความของผมไม่เคยได้รับการปกป้องไม่ได้รับการรักษาทางการแพทย์ หรือจิตใจคนเดียวที่เด็กชายคนนั้นเชื่อใจคือแม่แต่แม่ก็เงียบเพราะกลัวความเงียบนั้นฝังลึกในจิตใจฮุงเหมือนบาดแผลที่ไม่มีวันหาย แล้วเขายื่นผลตรวจจิตเวชจากสถาบันนิติจิตเวชฮุงไม่สูญเสียความสามารถรับรู้ แต่มีอาการผิดปกติบุคลิกภาพแบบพึ่งพิง และหมกมุ่นกลัวถูกทิ้งซึ่งเป็นผลโดยตรงจากความรุนแรงทางเพศในวัยเด็กเมื่อโตขึ้นจำเลยจึงมีความเข้าใจที่บิดเบี้ยวเกี่ยวกับความรักและเพศโดยเฉพาะกับคนที่เขามองว่าเป็นที่พักพิงเดียวคือแม่แท้ๆกลยุทธ์ทางกฎหมายทนายกวานขอให้ศาลพิจารณาใช้มาตรา ห้าสิบเอ็ด ประมวลกฎหมายอาญาลดโทษ เพราะกระทำผิดในสภาวะจิตใจยากลำบากเป็นพิเศษถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงจากพฤติกรรมผิดกฎหมายของบุคคลอื่นในกรณีนี้คือพ่อแท้ๆแม้จะเสียชีวิตแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าฮุงบริสุทธิ์ แต่ถ้าเรามองฮุงแค่เป็นไอ้โรคจิตร่วมประเวณีญาติที่น่ารังเกียจเราจะมองข้ามโซ่เหตุแห่งสังคม และครอบครัวที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมนี้ ผมขอให้ศาลลงโทษที่ทั้งมีฤทธิ์ข่มขู่ และเปิดโอกาสให้รักษาและปรับปรุง ค่ำวันนั้นเมื่อแสงสุดท้ายจางลงคณะตุลาการออกจากห้องพิจารณา นอกห้องชาวบ้านยังรวมตัวซุบซิบ แต่ในห้องเงียบจนได้ยินเสียงปากกาเคาะโต๊ะของเลขานุการผู้พิพากษาเลวันไคเริ่ม คณะตุลาการได้พิจารณาแฟ้มคดีคำให้การผลตรวจ และพฤติการหนักเบาแล้วนี่เป็นคดีร้ายแรงเป็นพิเศษสะเทือนขวัญสังคม แต่ก็มีแง่มุมมนุษย์ที่เจ็บปวด ประเด็นที่พิจารณาลักษณะอาชญากรรมพฤติกรรมของฮุงละเมิดจริยธรรมสังคม และกฎหมายอย่างรุนแรงทำให้ผู้เสียหายบอบช้ำจิตใจหนักสภาพการกระทำความผิดจำเลยเคยเป็นเหยื่อของความรุนแรงทางเพศในครอบครัวนานหลายปีไม่ได้รับการปกป้อง และรักษาประวัติส่วนตัวก่อนเกิดเหตุฮุงไม่มีประวัติอาชญากรรมใช้ชีวิตเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงสภาพจิตใจ และโรค ผลตรวจยืนยันว่าจำเลยมีอาการผิดปกติบุคลิกภาพรุนแรงต้องรักษายาว วินาทีประกาศโทษผู้พิพากษาใครอ่านช้าช้าใช้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วรรค สี่ จุด บี รวมกับมาตรา ห้าสิบเอ็ด ประมวลกฎหมายอาญาลงโทษจำเลยเจินวันฮุงจำคุก สิบห้า ปีพร้อมสั่งให้บังคับรักษาจิตใจระหว่างรับโทษ เสียงฮือฮาดังทั่วห้องแค่ สิบห้า ปีเองเหรอ ก็หนักแล้ว แต่ก็ยังเบาไปสำหรับความผิดหนึ่งสัปดาห์หลังการพิจารณาหมู่บ้านอันฟูกลับมาสงบภายนอก แต่ข้างในคำซุบซิบยังเล็ดลอดเหมือนลมรอดรอยประตูชื่อไอ้หุง กลายเป็นคำกระซิบที่คนเกรงกลัวส่วนชื่อคุณนายเหลียว กลายเป็นภาพที่คนทั้งสงสารและเหินห่าง ชีวิตของคุณนายเหลียวท่านกลับมาที่บ้านเล็กปลายซอยประตูไม้ลั่นเอียดกลิ่นอับลอยมาเตียงไม้ไผ่ที่เคยรอลูกกลับจากทำนาว่างเปล่ามีแค่ผ้าห่มเก่าพับมุมท่านเริ่มชินกับการไปตลาดตอนคนน้อยซื้อของเร็วๆแล้วรีบกลับเพื่อหลบสายตาส่องสว่างบางคืนท่านสะดุ้งตื่นเสียงแมลง และเสียงหมาหอนไกลๆไม่พอจะกลบความว่างเปล่าในบ้านบางคืนท่านฝันเห็นฮุงตอนเด็กนั่งริมคูน้ำหน้าตาเปื้อนดินแต่ตาสว่างพอตื่นมากลับพบว่าตัวเองกำลังร้องไห้ ฮุงในเรือนจำในเรือนจำฮุงถูกจัดอยู่ในแดนนักโทษ ที่ต้องได้รับการบำบัดจิตใจตอนแรกเขาแทบไม่คุยกับใครนั่งวาดวงกลมซ้ำๆบนกระดาษนักจิตวิทยาบอกว่า เขายังรู้สึกถูกทิ้งผูกพันทางอารมณ์ยากวันหนึ่งระหว่างบำบัดกลุ่มฮุงพูดขึ้นมาจู่ๆ ผมเคยคิดว่าถ้าแม่บอกใครเรื่องของผมทุกอย่างคงต่างไปแต่ตอนนี้ก็คงไม่ผมแค่ไม่อยากเป็นเหมือนไอ้คนนั้นหมู่บ้านอันฟูข่าวคดีเงียบลงจากสื่อแต่ยังถูกหยิบยกในวันตลาด หรือนั่งจิบชามีคนประณามมีคนสงสาร แต่ส่วนใหญ่เห็นเป็นแค่เรื่องเล่าสยองขวัญที่เอาไว้กระซิบกันไม่กี่คนที่เข้าใจว่านั่นคือผลจากความเงียบ และความกลัวที่ยืดเยื้อมานานหลายทศวรรษจบ